น้ำปลาร้านะคะที่สำคัญน้ำปลาร้านี้ ชุมชนของเราจะหมักเองโดยใช้ปลาจากห้วยตะไม้
มันบ่เปลี่ยนรสชาติใส่
จะเสร็จแล้วนะครับอีกประมาณไม่เกิน10 นาทีก็จะเสร็จนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับก็จะมาที่
นะคะมาจากสภาเป็นตัวแทนสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์นะคะวันนี้เราจะมานำเสนอแกงเปรอะทุเรียนไฟแล้วก็หน่อไม้แล้วก็ย่านางนะคะนอกนั้นก็จะเป็นเครื่องปรุงเหมือนกับแกงหน่อไม้ซึ่งกลมกล่อมย่านางนี้เราเก็บจากที่รั้วที่สวนนะคะย่านางนี้จะเป็นการ ค่ะในโอกาสต่อไปเนาะเราก็จะใช้แค่ตัวแล้วก็อยากเล่าให้ฟังว่า ในการใช้หน่อไม้แล้วก็ทุเรียนนะคะแล้วก็เกิดอาหารที่อร่อยอร่อยนะคะย่านางวันนี้นะคะซึ่งบรรพบุรุษข้าวเบื่อนะคะบางข้าวข้าวเบื่อนะ เข้าไปยังใส่อยู่และก็เข้าใส่นะคะซึ่งจะเป็นหน่อไม้อะไรก็ได้หน่อไม้ป่าแต่การต้มหน่อไม้นะคะเราจะต้องใช้ระยะเวลานานเพราะว่ามันจะขมนะคะรสชาติมันจะขมแต่อันนี้จะนานหรือเร็วขึ้นอยู่กับความต้องการน้ำปลาร้านะคะที่สำคัญน้ำปลาร้านี้ ชุมชนของเราจะหมักเองโดยใช้ปลาจากห้วยตะไม้นะคะมาหมักเป็นระยะ เราจะใส่น้ำยานางเข้าไปก่อนนะคะแต่วันนี้เราใส่ไปแล้วเพราะว่าภาชนะที่นำมามันอาจจะไม่เพียงพอนะคะสวยงามนะคะมันก็จะเป็นกล่องเราต้องคนวนวนอย่างนี้นะคะวนไปเรื่อยๆเติมน้ำยานางเข้าไปนะคะตรงนี้ค่ะ
ถ้าใช้เตาแก๊ส
ฟืนที่ดีมันจะมีกลิ่นหอมจากถ่านและฟืนนะคะแต่ด้วยข้อจำกัดวันนี้เรามานำเสนอที่ห้องประชุมเราเลยประยุกต์มาเป็นเตาแก๊สนะคะ ลูกหลานเราเห็นว่าเราใช้ตรงนี้เพื่อสืบทอดวัฒนธรรมบรรพบุรุษเรานะคะ ค่ะเราก็สามารถอธิบายได้นะคะ แล้วก็เห็ดบัวเห็ดละโงกนะคะแต่เห็ดดินนะคะเห็ดดิน เราประมาณนะคะเราก็จะดูนะคะว่าวันนี้เราไปทำให้คนภาคกลางหรือภาคอีสานทานนะคะยิ่งเผ็ดถึงตีสี่ยิ่งดีค่ะ
เห็นเลยนะครับ
อย่าลืม
ว่าให้เขาเรือมันติดกันนะคะ มันมีข้าวมีทุเรียนนะคะใส่เกลือลงไปนิดหนึ่งนะคะ
น้ำปลาแดกตามา
น้ำปลาแดกหอยตะไม้
2 ปี
มา2 ปีนะคะแค่ทุเรียน
ใส่ยังกับบ่แซ่บต้องใส่ใจ
ใส่ยังกับบ่แซ่บใส่ใจ
ว่า ต้ม ตัวนี้เราจะขายทุเรียน
ค่ะใส่อะไรก็ได้แทนอาจจะเป็นมันแก้วบ้านเราเนี่ย มัน5 นาทีอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ก็ไม่ให้เยอะ แต่ว่าตัวหลักก็คือทุเรียน
ค่ะ
ส่วนของดินเป็น
ชูรสชูทุเรียนให้มันเด่นกว่า
เคยแกงทุเรียนสุกบ่ แบบที่เฮากินกันนี่ล่ะ
อ๋อเคยอยู่ค่ะ แต่ว่าแกงไปก็เป็นจุดเด่นนักท่องเที่ยวกับบอติดใจ ค่ะ เรือค่ะ ค่ะ แทนที่เราจะขายกิโลละ5 บาท10 บาท เนี่ยค่ะบันไดค่ะ อันนี้เป็นผักผลไม้ที่เป็นเครื่องเคียงทานกับ แกงเปิดทุเรียนนะคะท่านใด
หม้อนี้ตกลงราคาเท่าไหร่
500ค่ะ เพราะพอดีก็ไม่กล้าปฏิเสธดร.เอสนะคะท่านเป็นวิทยา น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ ปลาร้าห้วยตะไม้มา2 ปีค่ะ